สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกมุมโลกนะคะเด้อ มากินข้าวต้มหมูเด้งกับยายติ๋วจ้า ข้าวต้มหมูเด้งลูกชิ้นปลา มาปรุงกันเด้อค่ะเด้อ นี่ ยายก็ใส่หอมเนาะ เครื่องปรุงก็จะต้มกินเองจ้า นี่นะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะ หอมทอดลูกสาวทอดไปกินเองนะคะ จ้า นี่ค่ะ ใส่เยอะๆจ้ะ มันจะได้อร่อย <laughs> หอมทอดแล้วพอแล้วได้จ้ะ บ้านยาย นี่ กระเทียมจ้ะ กระเทียมทอดด้วย กระเทียมเจียว แต่ว่าเป็นกระเทียมทอดจ้ะ พริกจ้า พริก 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 อืม มาสองช้อนเลย ใส่เยอะๆ มันจะได้อร่อยอร่อย พริกไทยลงไป น้ำปลานิดนึง มาค่ะมา มากินน้ำกัน แล้วก็มีนี่นะคะ ปลากรอบไม่หวานจ้า กินกับข้าวต้ม สุดยอดเลยจ้า มาเด้อ มาคนห่อนๆกินน้ำกันเห็นบ่คะ อายห่วยๆเลยนะคะ มากินน้ำกันจ้า มากินน้ำกัน เจ๊ติ๋วก็จะหัน หันหน้าหันหลัง ถั่วงอกบ้านยายติ๋วก็ไม่ขาดนะคะ มีประจำเพราะว่ากินหนึ่งกระต้มมาม่าสองก๋วยเตี๋ยวนี่เฮ็ดกินบ่อยค่ะ สายเส้นนะคะ ข้าวจะไม่เท่าไหร่ค่ะ กินข้าว กินข้าวก็จะวันละหนึ่งมื้อ คือตอนเย็นนะคะ ตอนเช้าตอนเที่ยงก็จะกินก๋วยเตี๋ยว เออ หรือก็ข้าวต้มอย่างนี้แหละค่ะ ต้มเองนะคะ จะต้มเอง
อืมหอม
ร้อนๆอากาศ อากาศเย็นมากเลยค่ะ
ปรุงเสร็จยัง
อืม อยากอร่อยเลย
อูจะได้เก็บ
เก็บเลย เดี๋ยวขอน้ำส้มนิดนึง
ยากินไหมอะยา
ยังเลยค่ะ ยายติ๋วขอน้ำส้มนิดนึงนะคะ นึกอยากกินเปรี้ยวๆค่ะ อืม
ใส่หอมอีกเลยก็ได้นะ พอละ
จ้า มาค่ะมา หอมยายกระปุกอยู่หลังบ้านด้วยจ้ะ <laughs> มาเด้อ มากินน้ำยายติ๋วแบบนี้ อืม หอนๆนั่งละ ขนมสองเม็ดยายติ๋วกินแล้วเด้อค่ะเด้อ
ใส่หมดเลย
ลูกสาวบอกใส่หมดเลย ขึ้นชาไอผักไอขึ้นช่ายแม่ติ๋วก็ปลูกเองเด้อ เออ ขึ้นช่ายมือสองค่ะแตกขึ้นมาเขาก็ตัดกินเลยค่ะ แล้วมันก็แตกขึ้นมาใหม่จ้ะ อืม เยี่ยม อร่อยอร่อย เผ็ดเผ็ดนัวนัวเปรี้ยวๆนะคะไม่มีหวานจะไม่ใส่น้ำตาล ยายติ๋วจะใส่น้ำตาลแต่กินก๋วยเตี๋ยวจ้ะเอาเลย
ขอหน่อยนะ กินกับปลากรอบมันอร่อย
อืม ปลากรอบ อืมแม่ติ๋วใส่ตัวนี้ไว้กรอบมากเลยค่ะ ขอบคุณหนูเทียนนะคะขอบคุณแม่หวานน้ำจ้าขอบคุณพระลุงน้ำ ส่งประกอบอร่อยอร่อยมาให้กินจ้า แม่ติ๋วไปเห็นแม่ติ๋วด้วยแม่ติ๋วให้เห็นถ้วย อืม อืม แซ่บจ้ะ แม่หวานส่งมาแม่หวานบอกครึ่งกิโลได้สองโหลพอดีจ้ะแม่หวาน เนาะ ใส่โหลมกโคน่า กรอบ ข้าวต้มลูกชิ้นปลา หัวไชเท้านี่ซอยหน่อยๆใส่ยังสิได้อยากให้มันสุกเร็วจ้ะ ไม่เอาสวย เอาไว้กินไว้ๆโอ้ยเผ็ดขนาดพี่น้องเลย พริกสองช้อน ผักแล้วก็กินถั่วงอก อากาศหนาวลงมากแล้วจ้ะ ถ้าในหลังไฟฝิงกับเย็ดอยู่ก็จะได้กีกับกีน้ำมันมันเย็นลงก็ดีก่อน มาเด้อมาเด้อมาแซ่บๆมันเย็ดติ๋ว ปลากรอบ ฮ้อนยังกินไว้บ่ได้จ้ะ
ติ๋ว ยายติ๋วเราเราอันยายแดงเลยเด้อ โอ้ไปเขียนไปเขียน
ยายติ๋วไปขายของจ้ะ มาเด้อมาเด้อ จกแข็งๆอยู่ สุดยอดเลยจ้า อืมลูกชิ้นปลา ยี่ห้อนี้อร่อยจ้ะลูกใหญ่ๆนี่ หัวไชเท้า ฮ้อนจะฮ้อน อืม ยายติ๋วก็จะกินเบิดนี่แหละ มันจะยาวทั้งมันฮ้อนเนาะค่ะเนาะอืม ยายติ๋วขอจบคลิปจ้ะขอบคุณทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ที่เขามากิน ข้าวต้ม หมูเด้งกับแม่ติ๋วค่ะลูกชิ้นปลาค่ะ บ๊ายบาย love love ทุกคนนะคะ